สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้เรามาเรียนรู้หน่วยบ้านแสนสุข เรื่องประเภทและส่วนประกอบของบ้าน เราไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ
1. บ้านที่ทำมาจากปูนค่ะ 2. บ้านที่ทำมาจากไม้ค่ะ 3. บ้านที่ทำมาจากฟางค่ะ 4. บ้านที่ทำมาจากดินค่ะ เด็กๆได้รู้จักประเภทของบ้านกันไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเด็กๆก็จะได้รู้ว่าส่วนประกอบของบ้านมีอะไรบ้างนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนเรื่องส่วนประกอบของบ้านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆเห็นลูกศรสีชมพูไหมคะ เขาชี้ไปที่อะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ นั่นคือหลังคาบ้านนะคะ ต่อไป ลูกศรสีเหลือง ชี้ไปที่อะไรคะเด็กๆ ลองสังเกตดูสิคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ผนังบ้านหรือว่าตัวบ้านนั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อไป ลูกศรสีแดง ชี้ไปที่อะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ประตูนะคะเด็กๆ และต่อไป ลูกศรสีเขียว ชี้ไปที่อะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ หน้าต่างนั่นเองนะคะเด็กๆ เด็กๆ คะ และนี่ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดของบ้านนะคะ บ้านของเด็กๆ ก็มีเหมือนกันนะคะ ก็จะมีหลังคาบ้าน ผนังหรือตัวบ้าน ประตู และหน้าต่าง เหมือนๆกันนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้หน่วยบ้านกันไปแล้ว ครูฝนอยากรู้จังเลยค่ะว่าบ้านของเด็กๆมีลักษณะอย่างไร เป็นบ้านไม้ บ้านปูน และมีกี่ชั้นนะคะ ให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอ หรือถ่ายรูปภาพบ้านของตัวเองและเด็กๆ มาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ